สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรานะครับ น้องต้นข้าวนะครับสำหรับงานเมื่อวานเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดนะครับ เทศกาลอาหารพระนครแฟร์นะครับ 68 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร บางเขนนะครับ กรุงเทพมหานคร ฝนตกแต่ว่านะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องนะครับ มาจากไหนครับกางร่มรอน้องรอชมคอนเสิร์ตน้องกันแบบ เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ แอดก็ได้ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นด้วยเนาะนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ ไม่เคยแบบเห็นปรากฏการณ์อะไรแบบที่เราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ เมื่อคืนนี่แอดอยู่ในเหตุการณ์นะครับ เห็นภาพเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนะครับ น้องมีคิวนะครับ การแสดงเนาะขึ้นแสดงช่วงจริง ๆ ตามเวลาก็ 20 นาฬิกานะครับ แต่สำหรับเมื่อวาน รู้สึกจะ late ไปถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ แอดก็โอ้โหอุตส่าห์รีบไปดูนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับสำหรับน้องต้นข้าวเรารอได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็รอไปก็ท่ามกลางฝนตกนะครับ ที่ตกหนักมากนะครับ ถือว่าหนักเลยแหละนะครับ ฝนตลอดทุกคนก็ต่างเตรียมร่มเตรียมชุดกันฝนกันส่วนแอดก็วิ่ง หาซื้อชุดกันฝนในร้านสะดวกซื้อ เอามาใส่นะครับ สวมใส่แล้วก็โอ้โห เรียกได้ว่าต้องยอมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสดีๆ แบบนี้อีกแล้วที่เราจะได้ เห็นน้องนะครับ ได้ฟังเสียงน้องร้องแบบสดๆหน้าเวทีแบบนี้มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็คิดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเมื่อวานคนมารอเต็มก่อนที่น้องจะขึ้นโอ้โหคนรอไป1 ชั่วโมง แต่ก็ไม่มีใครหนีนะครับ ทุกคนต่างมายืนรอกันเป็นแถวเลยนะครับ พอน้องขึ้นเท่านั้นแหละครับถึงช่วง3 ทุ่มนะครับ โอ้โห ตบมือเสียงดังเสียงตะโกนร้อง เฮ มีความสุขก็คือร้องยินดีต้อนรับ ร้องยินดีที่น้องมาขึ้นมาร้องเพลงนะครับ นะครับ ร้องเสียงดังที่เราได้ยินเสียงเพลงเพราะๆจากน้องต้นข้าวสำหรับเมื่อวานโอ้โหมันเป็นภาพที่ประทับใจมากๆ ส่วนตัวแอดก็โอ้โหมีความสุขสุดๆนะครับ ทั้งที่เราอยู่ในสถานการณ์ตากฝนนะครับ เปียกฝน แต่ว่าเป็นการเปียกฝนที่ฟังเพลงแล้วมีความสุขมากนะครับ เป็นอะไรที่แปลกจริง ๆนะครับ ดูไปฟังไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็น้ำตาไหลไปด้วย ปนกับน้ำฝนเลยนะครับสำหรับน้ำตาเพราะว่าประทับใจแล้วก็มีความสุขกับเสียงเพลงที่เราได้รับฟังมากๆสำหรับน้องต้นข้าวนะครับ เสียงน้องเพราะสุดๆ เพราะมากนะครับ อยู่หน้าเวทีนี่เพราะมากๆจริง ๆ นะครับ พูดไปก็น้ำตาจะไหลนะ เพราะว่าแบบประทับใจมากๆนะครับ มีความสุขมากๆ เกิดมาไม่เคยเจอศิลปินคนไหนที่ทำให้เอสแบบอินขนาดนี้และมีความสุขขนาดนี้นะครับ กับการฟังเพลงอะนะครับ กับการฟังเพลงเสียงร้องสดๆหน้าเวทีแล้วมีความสุขแล้วเราก็ตั้งใจดูจดจ่ออยู่กับหน้าเวทีอะนะครับ คิดดูน้องยังไม่ได้ขึ้นมาหน้าเวทีนะครับ 1 ชั่วโมงอ่ะทุกคนยืนรอแล้วจ้อง ลุ้นกันหน้าเวทีอ่ะโอ้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อ่ะนะครับต้องบอกจริงๆว่าสาวน้อยคนนี้โอ้โห สุดยอดนะครับสะกดคนให้คนมาหลงรักในเสียงเพลงของน้องนะครับและน้องขึ้นร้องเพลงอ่ะเมื่อวานอ่ะนะครับ ร้องไปโอ้โหรู้สึกจะเยอะนะครับแล้วก็น้องก็ รู้สึกจะไม่ค่อยได้พูดเยอะเท่าไหร่นะแต่น้องจะใช้เสียงเพลงอ่ะร้องแบบ เต็มที่มากสำหรับเมื่อวานนะครับ โอ้มีความสุขสุดๆมีความสุขนะครับเหตุการณ์เมื่อวานเป็นเหตุการณ์ที่สุดประทับใจนะครับของพ่อพ่อแม่ FC หลายคนแน่นอนนะครับหน้าเวทีเต็มเลยนะครับ มันเป็นภาพที่โอ้โหหาไม่มีอีกแล้ว ทางชีวิตนี้ตามที่เคย ดูคอนเสิร์ตหลายๆที่อ่ะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอจริงๆแอดยอมรับนะครับน้องต้นข้าวนี่คือที่สุดจริงๆนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเวทีเลยนะเพราะว่าตามดูไลฟ์สดตามช่องต่างๆนะครับใจก็อยากไปถ่ายเหมือนช่องอื่นๆเขานั่นแหละนะครับแต่ว่า ทุนทรัพย์หรือกำลังของเราไม่ถึงนะครับอุปกรณ์ต่างๆด้วยเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมเนาะนะครับ มันก็ได้แต่นั่งทำคลิป พูดไปแบบนี้แหละครับก็หวังว่าพ่อแม่ FC เข้ามาชมคลิป ของช่องเราให้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยเนาะนะครับจะได้มีรายได้นะครับซึ่งก็เป็นช่องเล็กๆเนาะนะครับ ก็หลังจากน้อง แสดงจบนะครับโอ้โหนะครับน้องมีการถ่ายรูปนะครับหลังเวที อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ไปเห็นนะครับบรรยากาศนะครับพอดีด้านหลังก็จะมีเหมือนเป็นโรงกีฬาเนาะที่มีหลังคาแล้วก็ให้คนไปถ่ายรูปโอ้โหอยากให้เห็นภาพนะครับ คนเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะสำหรับคนที่ถ่ายรูปกับน้องเมื่อวานนะครับ แอดก็ไปยืนอยู่ในบรรยากาศนั้นด้วยเนาะนะครับ ก็เห็นภาพแล้วประทับใจนะครับหลังจากจบการแสดงก็ยังมีพ่อพ่อแม่ FC นะตามไปให้กำลังใจหลังเวทีนะครับนอกจากจะให้กำลังใจหน้าเวทีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงแสดงความยินดีกับน้องหรือให้ทิปให้รางวัลนะครับก็ยังตามไปให้ หลังเวทีอีกนะครับน้องก็รับรางวัลนะครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยเพราะว่าพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนน่ะทั้งรักและชื่นชอบในตัวน้องและเอ็นดูน้อง ดูจากแววตาแต่ละคนโห แค่เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลครับจะร้องไห้ <laughs> มีความสุขนะครับไม่เคยดูใครแล้วมีความสุขขนาดนี้ แล้วก็หลังจากน้องจบการแสดงน้องก็มาโพสต์ขอบคุณ ดังนี้นะครับหนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวกรุงเทพมหานครขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้เคียงและที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุน หนูหน้าเวทีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร แม้ฝนตกก็ยังอยู่รอรับชม รับฟังทำให้หนูรู้สึกว่าเสียงเพลงของหนูนั้นมีคุณค่ามากๆค่ะ ขอขอบพระคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทย และในหลายๆประเทศที่รอคอยติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ #ต้นข้าวสุปรียา ก็เป็นโพสต์ทุกครั้งนะครับที่น้องได้ จบการแสดงน้องจะออกมาโพสต์ขอบคุณ พ่อพ่อแม่ FC และเจ้าภาพแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้องก็ทำเป็นประจำนะครับ ก็ หลายๆคนก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ สำหรับ งานต่อไปนะครับ ตารางงานของน้องนะครับ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 เดือน 9 2568 นะครับ ก็จะไปแสดงที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็จะขึ้นช่วงเวลา 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ งานรำลึก 12 ปีสายัณห์สัญญา วัดป่าเลไล วรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีจ๋าต้นข้าวกลับมาอีกครั้งแล้วแฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนูนะครับ ก็สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะครับ ที่อยู่ใกล้หรือสะดวกในการเดินทางไปให้กำลังใจน้องที่ วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ไปกันได้นะครับ แล้วก็ไปกันเยอะๆเลยนะครับ เอาให้วัดแตกกันไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าก็สร้างความประทับใจให้กับน้องแล้วก็ให้กับพ่อพ่อแม่ FC นะครับ มีความสุขกันแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับ ใครที่สะดวกหรือเดินทางยังไงก็ไม่มีธุระปะปังยังไงก็ต้องแนะนำให้ไปแล้ว ทุกคนจะไม่ผิดหวังนะครับกับเสียง เพลงของสาวน้อยคนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ